ครับสวัสดีครับ อยู่กับช่องพลายพรชัยน้องกล้วยน้ำว้านะครับ วันนี้ ทางควานรวมตัวกันมาเปิด ทำ กิจกรรมสำหรับ น้องๆช้าง ให้แม่ FC ได้เข้ามาติดตามมารับชมนะครับ อยู่ที่ pattaya elephant home ครับ บ้านของช้างหรือเข้ามาที่ ปักหมุดที่ Google Map นะครับ เป็นภาษาอังกฤษนะครับ ที่เขียนว่า pattaya elephant home ครับผม จะเข้ามาเจอน้องช้างหลาย ๆ เชือกครับ น้องช้าง มีแม่วันเพ็ญแม่รักแล้วก็น้องกล้วยหอม น้องมากมีนะครับ จะอยู่ด้วยกันนะครับ หรืออีกหลาย ๆ เชือกครับ เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์ครับ กดติดตามกด Subscribe กดแชร์ให้น้องช้าง ของเราได้นะครับ เพราะเป็นปางช้างของ ชาวช้างนะครับทำ ก่อตัวรวมตัวขึ้นทำเองนะครับ ใช่ไหมควาน
ใช่มัน
เรามาเปิดทำเองนะครับผม เพื่อจะให้น้องช้างที่มี
เขามีความสุข
ครับผม มีสวัสดิการที่ดีนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ ผมติดตามที่ช่องพลายพรชัยน้องกล้วยน้ำว้า นี่ครับ มี น้องช้างอยู่ตามธรรมชาตินะครับ
โจ้สวะบ่เวียงดึงกะนี่
น่ารักมากมายนะครับ
ได้เหรอสู้ไม่ได้
เยี่ยมบะตัวยืนจะเสื้อตัวอะแหล่งท่องเที่ยวแถวเนี้ย
ฉีดน้ำนะพี่ฉีดน้ำนะ
นะ
ฉีดน้ำ
บอมบอม
ครับนี่แหละครับ
สวัสดีครับมาพบกัน
ฝากแม่ๆเข้ามาสนับสนุนนะครับ ผมเข้ามาติดตาม
ไทยแลนด์
ให้กำลังใจของเราได้นะครับ
อยู่ที่พัทยา
มี น้องช้างหลาย ๆ เชือกนะครับ
พัทยา
นี่
การมีความสุข
อยู่เป็นครอบครัวครับ ครอบครัวใหญ่นะครับ หรืออาจจะมีตามมาเรื่อย ๆ นะครับ เข้าไปติดตามหรือค้นหาที่ Google Map นะครับ ที่ช่องทาง pattaya elephant home นะครับผม บ้านของช้างครับผม ชีวิตจะ สบายขึ้นนะครับ ไม่ต้อง มีแขกนั่งข้างบนนะครับ จะอยู่แบบอิสระแบบนี้นะครับ ธรรมชาติสวยงามครับ มีที่พัก ให้ต้อนรับ สำหรับ แม่แม่ FC ท่านไหน ต้องการที่เข้ามาชมนะครับ คนไทย ฟรีอะไรฟรีตลอดชาติไหม
ฟรีตลอดครับผม
คนไทย
ได้
หรือแม่แม่ FC ครับ ฟรีทั้งชาตินะครับ
ฟรีตลอด ได้ ตลอด24 ชั่วโมง
ครับมาได้24 ชั่วโมงครับถ้าควานอยู่ <laughs> บางครั้งควานก็ต้องไปหาหญ้านะครับ
ใช่ครับ
หรือแม่เข้ามาติดตามที่ช่องพลายพลชัยหรือ เม้นสั่งจองมานะครับใช่ไหม
ใช่ครับ
เม้นจองมาได้ที่ช่องพลายพรชัยน้องกล้วยน้ำว้าหรือเข้าไปที่ Google Map ช่อง pattaya elephant home นะครับบ้านของช้าง มีน้องช้างหลายๆเชือกนะครับ แล้วก็ หรือน้องกล้วยน้ำว้าน้องร่มเย็นอาจจะได้เจอกันที่นี่นะครับผม
ได้มาแต่ นี่มันได้หาแต่ไรแต่ไรเนี่ย
<laughs>
เฮ้ย คนยืนอยู่นี่มาดันคนออก
ครับสนุกของเขาแหละครับ
เราจะมองเห็นคนหลุดลึก นี่มันคือมันกันเลย
นี่ครับ เป็นแนวธรรมชาติเนาะ
แนวธรรมชาติครับตรงนี้จะเป็นอ่างอาบน้ำ
ครับผม ใช่ครับ
ถ่ายเลยถ่ายเลย ตรงนี้จะเป็นที่สปาโซนเดี๋ยวเราจะกั้นคอกตรงนี้นะ
ใช่ครับ ก็มีสวนปาล์ม
ใช่
สวยร่มรื่นเนาะ
ใช่ครับผม
แล้วก็ที่พักช้างที่อะไรพร้อมนะครับ หรือ
ลงไปที่ต้อง
ของ ที่พักของ แขกก็อาจจะ
อีเหลม
ใกล้จะเสร็จแล้วนะครับ เจอกันได้นะครับ อีกประมาณสัก1 อาทิตย์อาจจะเบ็ดเสร็จนะครับผม
โอ้คริสต์มาสเลย
ครับ1ไลค์1แชร์ครับ กดติดตามได้ที่ ช่องพลายพรชัยหรือ Google Map
รายการรอเรียนเลย
pattaya elephant home นะครับ
เดี๋ยวไม่รู้ต้องตัวลื้อเลยเนาะบาดเรียบานเลย เดี๋ยวนี้บานเนาะอาเป็นเนาะ น้องตีน้องเนาะเฮ้ย เอาดิ กันทีไปได้
ครับ เจอกัน คลิปหน้านะครับ ฝากกดติดตาม ที่ช่องพลายพรชัยน้องกล้วยน้ำว้านะครับผม หรือเข้ามาที่ search หาที่ Google Map pattaya elephant home นะครับเจอกัน คลิปหน้านะครับ